ปลอดภัยในฐานะผู้หญิงเดินทางคนเดียว เป็นการยากที่จะหาประเทศอื่นๆ ที่ผู้คนปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างสุภาพ และให้ความเคารพ เช่นเดียวกับในประเทศไทย นั่นคือหนึ่งในความคิดเห็นจากชาวเยอรมัน หลังสาวขอสามีวงการวอลเลย์บอลตะลุยเดี่ยวเที่ยวประเทศไทย ซึ่งเป็นการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกโดยปราศจากสามี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวเยอรมันท่านอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไร
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira ครับนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ใน EP ที่แล้วนะครับ พาไปสัมผัสไลฟ์สไตล์ระดับ Ultra Luxury ในกรุงเทพนะครับ ใน EP นี้ก็จะมาสวนทางกันนะครับ เป็นการท่องเที่ยวแบบ budget แบบ backpacker นะครับ ให้มันสมกับที่ชาวต่างชาติเขาขนานนามให้กรุงเทพนะครับว่าเป็นเมืองที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และทุกงบประมาณเลยนะครับ โดยเรื่องในวันนี้ก็จะมาจากคู่รักชาวเยอรมันนะครับ ที่มีชื่อช่องว่า Better Beyond นะครับ แต่วันนี้จะเป็นการฉายเดี่ยวนะครับสำหรับฝ่ายภรรยาที่มีชื่อว่าเฮเลนนะครับ ซึ่งเธอก็บอกว่าทริปนี้เป็นการท่องเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของเธอนะครับ แบบผู้หญิงเดินทางคนเดียวเลยนะครับ 3 ปีที่ผ่านมาออกเดินทางไปทั่วโลกเนี่ยไปเป็นแพ็กเกจคู่กับสามีตลอดนะครับ เหตุผลที่เธอต้องมา solo travel เดินทางคนเดียวก็เป็นเพราะว่าสามีเนี่ยครับทำงานในวงการวอลเลย์บอลนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น season หรือว่าเป็นฤดูกาลของวอลเลย์บอลนะครับแอดมินก็เดาเองนะครับว่าน่าจะทำทีมชาติเยอรมันนะครับ เพราะว่า ในเดือนหน้านะครับ VNL 2025 หรือว่าวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเนี่ยก็จะเปิดฉากขึ้นแล้วนะครับ ถ้าทำทีมชาติหญิงนะครับ ก็จะมีคิวนะครับ เยอรมันเจอกับสาวไทยในวัน
วันที่ 11 กรกฎาคม 2025
ที่สนามที่ 3 ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ขอให้ทีมชาติไทยชนะไปก่อนแล้วกันนะครับ กลับมาที่เรื่องของคุณเฮเลนนะครับ คุณเฮเลนเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับ ถึงความกล้าที่จะเดินทางคนเดียวว่าทำไมถึงเลือกกรุงเทพประเทศไทยนะครับ เธอเองก็รู้จักประเทศไทยดีอยู่แล้วนะครับ เพราะเนื่องจากเคยมาก็บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เหมาะกับการท่องเที่ยวนะครับ และที่กรุงเทพเนี่ยก็มีโครงสร้างพื้นฐานทุกอย่างเกี่ยวกับการท่องเที่ยวสะดวกสบาย ที่สำคัญผู้คนก็เป็นมิตรนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งรวมนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับทำให้สามารถทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ หรือสร้าง connection ได้นะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับ เธอก็เข้าพักที่ถนนข้าวสารนะครับ แล้วก็มีการแบบว่าเรียกมอเตอร์ไซค์ Grab Bike นะครับ ไปทำผมร้านประจำนะครับ ก็คือทำผมออกมาแล้วก็เปลี่ยนทรงผมใหม่สวยเลยนะครับ จากนั้นก็มีไปสำเพ็งไปเยาวราชนะครับ ล่องเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนครับ เธอก็ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการเดินทางคนเดียวนะครับ บอกว่าการเดินทางคนเดียวเนี่ยจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น จะได้ให้เราค้นพบบางสิ่งบางอย่างนะ เพราะว่ามันต้องพึ่งพาตัวเองทุกอย่างเลย ตัดสินใจเองหมดนะครับ ไม่มีใครให้ปรึกษาก็ต้องรับผิดชอบกับการตัดสินใจของตัวเองนะครับ มันก็ทำให้ค้นพบอีกด้านหนึ่งทำให้เรามีความ แข็งแกร่งขึ้นนะครับเธอก็บอกว่าเนี่ยแนะนำเลยนะว่าผู้หญิงคนไหนอยากเดินทางคนเดียวเนี่ยกรุงเทพเหมาะมากสำหรับการเริ่มต้นนะครับเธอก็ปิดว่าเนี่ยรู้สึกปลอดภัยและสบายใจมากๆที่ได้เดินทาง คนเดียวท่องเที่ยวในกรุงเทพนะครับหลังจาก EP นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเยอรมันเข้ามาคอมเมนต์ไว้นะครับก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นชาวเยอรมันเพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินโดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store ครับจิ้มไปที่ Product หนึ่งอย่างใต้คลิปจากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee เพื่อนๆสามารถช็อปสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วได้เลยแต่หากอยากดูแลเรื่องสุขภาพก็ต้อง Mivolis วิตามินเม็ดฟูนำเข้าจากเยอรมนีนะครับตัวต้นคลิปนะครับดีต่อสุขภาพนะครับ3หลอดเพียง160 บาทรับประทานได้ถึง2เดือนคุ้มยิ่งกว่าแฟลตปลาทองแต่ถ้าไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ชาวเยอรมันท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ประเทศไทยเป็นการเดินทางคนเดียวในต่างประเทศครั้งแรกของฉัน ฉันหลงรักประเทศนี้ตั้งแต่เริ่มต้น และฉันได้พบรักกับสามีวงเล็บจากประเทศบ้านเกิดของฉันที่นี่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเรามาเที่ยวประเทศไทยด้วยกันทุกปี รู้สึกเหมือนได้ดูทุกอย่าง ได้มั่นหมายและแต่งงานที่นี่ ฉันรู้สึกปลอดภัยและสบายใจสุดๆ เมื่อไปเที่ยวคนเดียวที่นั่น ฉันคิดว่าคุณคงสังเกตเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างตั้งใจมากขึ้น และรู้สึกอิสระและเข้มแข็งมากขึ้น มีเพียงสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ในอินโดนีเซีย ฉันป่วยและอยากจะมีคนดูแลหัวใจของฉัน แต่ฉันก็จัดการกับมันได้ และฉันก็แข็งแกร่งขึ้นด้วย ท่านต่อมาบอกว่า พรุ่งนี้ฉันจะเริ่มต้นทริปโซโล่เดี่ยวครั้งแรกนอกยุโรปในประเทศไทย วันนี้ฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก โดยเฉพาะกรุงเทพ และทันใดนั้นวิดีโอของคุณก็แสดงขึ้นมา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณทำให้ฉันใจเย็นลงด้วยวิดีโอของคุณ ขอบคุณสำหรับตอนนี้ ท่านต่อมาบอกว่าฉันย้ายมาอยู่เมืองไทยได้ 18 เดือนแล้ว อยู่คนเดียว อาศัยอยู่ทางภาคใต้ และรู้สึกดีมาก เนื่องจากตอนนี้ฉันอายุมากขึ้น และคนไทยก็แสดงความเคารพต่อผู้สูงอายุ และฉันก็สบายดี ท่านต่อมาบอกว่าเที่ยวเมืองไทยคนเดียวต้องใช้ความกล้าอย่างแน่นอน ท่านต่อมาบอกว่าขณะนี้ฉันกำลังเดินทางคนเดียวในประเทศไทย และฉันคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดนั้นถูกต้อง แต่ตอนนี้ฉันกำลังมีอาการอาหารเป็นพิษ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านต่อมาบอกว่าฉันเพิ่งกลับจากประเทศไทยเมื่อ2สัปดาห์ก่อน ในฐานะผู้หญิงเดินทางคนเดียว ฉันชอบมันมาก ดีใจที่ได้เห็นภาพจากเมืองโปรดของฉันอีกครั้ง ท่านต่อมาบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฉันไปเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน และตอนนี้ฉันตั้งตารอที่จะได้กลับไปที่กรุงเทพเพื่อรับประทานข้าวเหนียวมะม่วง และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสามารถสั่งได้ในเยาวราชในเวลาเย็น ขอบคุณสำหรับการทำงานและแบ่งปันไลฟ์สไตล์ของคุณ ท่านต่อมาบอกว่า ผมก็เคยเดินทางคนเดียวเช่นกัน สัมผัสทุกอย่างได้เข้มข้นขึ้น และเห็นด้วยตาตัวเอง นี่อาจจะเป็นทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในแม่เหล็กที่ดึงดูดฉัน ท่านต่อมาบอกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ทำให้รู้สึกดี สรุปโดยรวมคือทำให้มีความสุข ท่านต่อมาบอกว่าเป็นวิดีโอที่สร้างแรงบันดาลใจมาก การเดินทางคนเดียวในกรุงเทพ กระตุ้นให้คุณลองด้วยตัวเองจริงๆ ฉันพบว่าการที่คุณสำรวจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองนั้น มันน่าประทับใจมาก มันสามารถสร้างแรงบันดาลใจจริงๆ และทรงผมใหม่ของคุณก็สวยมาก คุณไปทำผมที่ร้านไหน ฉันอยากจะจำชื่อร้านเสริมสวยสำหรับการเดินทางของฉันในครั้งต่อไปนะครับ จะมาเสริมสวยที่ประเทศไทยอีกหนึ่งนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าฉันเดินทางคนเดียวในฐานะผู้หญิงในประเทศไทย มันคือจุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยเป็นพิเศษสำหรับผู้หญิง ท่านต่อมาบอกว่าสวัสดีเฮเลน ใช่แล้ว ประเทศไทยเหมาะมากสำหรับการเดินทางคนเดียว โดยเฉพาะผู้หญิง แน่นอนและเหมาะสำหรับผู้ชายด้วย แต่อาจด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน ท่านต่อมาบอกว่า ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพ ในฐานะผู้หญิงคนเดียว และที่นี่ฉันก็รู้สึกปลอดภัยเสมอ ท่านต่อมาบอกว่าคำถามหนึ่งนะครับ มาตั้งถามคำถามว่าคุณพักที่ไหนในกรุงเทพช่วยแนะนำที่พักหน่อย ท่านต่อมาบอกว่าขอบคุณสำหรับความประทับใจอันยิ่งใหญ่ เป็นแรงบันดาลใจสำหรับฉันมาก เพราะฉันนึกภาพการเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยโดยไม่มีสามีและลูกๆออก เรากำลังจะเดินทางไปสิงคโปร์มาเลเซียและประเทศไทยเป็นเวลา 6 สัปดาห์ ในอีกสัปดาห์หน้า เนื่องจากเราจะบินออกจากกรุงเทพในช่วงท้าย และอยากไปหาช่างทำผมราคาถูก ช่วยเล่าถึงช่างทำผมที่กรุงเทพให้ฟังหน่อยได้ไหม ตัวฉันเองอยากมีไฮไลท์สีบรอนซ์และตัดให้เรียบร้อย ที่นั่นราคาเท่าไหร่ เป็นราคาตายตัวหรือต้องเจรจาต่อรอง การฟอกขาวได้ผลหรือไม่ ขอแสดงความนับถือนะครับ เป็นแฟชั่นใหม่อีกแล้วครับ เกิดการอยากมาเสริมสวยในประเทศไทยอีกแล้ว ท่านต่อมาบอกว่ามันเข้าถึงกลิ่นอายสตรีทของกรุงเทพได้ดีมาก ฉันกระตือรือร้นที่จะทำทัวร์ชมเมืองในท้องถิ่นมาก ท่านต่อมาบอกว่าสวัสดีเฮเลน ฉันสนุกกับการท่องเที่ยวคนเดียวมาก ฉันรักความอิสระและสามารถตัดสินใจโดยไม่ต้องประนีประนอมกับใคร ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับผู้เริ่มต้น ฉันอาจจะเคยไปประเทศไทยและกรุงเทพอย่างน้อย 30 ครั้งเยอะมากนะครับ ฉันใช้เวลาอยู่ในกรุงเทพเป็นเวลา1สัปดาห์ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับช่วงวันเกิดของฉัน ฉันชอบและสนุกกับการยืนอยู่บนยอดตึกมหานครทาวเวอร์ยามพระอาทิตย์ตก และมองออกไปเห็นเมืองที่แสนวิเศษแห่งนี้ ฉันไม่รู้สึกพลาดอะไรเลย แถมมันก็เป็นอย่างที่คุณบอก ที่นี่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในแง่หนึ่ง Wi-Fi เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับนักเดินทางคนเดียว ฉันหวังว่าคุณคงจะสนุก LG คำทักทายจากเบอร์ลิน ท่านต่อมาบอกว่า ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา 6 เดือนทุกปี ในฐานะผู้หญิง ฉันไม่เคยถูกมองในแง่ลบเลย แต่ในกรุงเทพ คุณไม่ควรออกจากถนนสายหลักในยามวิกาล คนไทยหลายคนเตือนเรื่องนี้แล้ว อย่าประมาทเกินไป ท่านต่อมาบอกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ง่ายที่สุดในเอเชียสำหรับการเดินทางคนเดียว นี่เป็นทริปนอกยุโรปครั้งแรกของฉันในต่างประเทศ เมื่อเริ่มแบกเป้เที่ยวเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ท่านต่อมาบอกว่า ฉันคิดถึงกรุงเทพ ต่อมาท่านสุดท้ายบอกว่า มันปลอดภัยในฐานะผู้หญิง มันเป็นการยากที่จะหาประเทศอื่นๆ ที่ผู้คนปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างสุภาพและให้ความเคารพ เช่นเดียวกันกับในประเทศไทย
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวเยอรมันนะครับ ต่อกรณีการเดินทางคนเดียวครับในฐานะผู้หญิงในกรุงเทพประเทศไทย เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคต จากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่อก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store นะครับซึ่งจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่แอดมินใช้เองหลายปีต่อเนื่องจึงมั่นใจที่จะบอกต่อตัวท็อปก็คือวิตามิน Mivolis วิตามินเม็ดฟู่คุณภาพสูงจากเยอรมันนะครับซึ่งแอดมินก็รู้จักวิตามินนี้ครั้งแรกย้อนกลับไปในปี 2019 นะครับก่อนโควิดไปเที่ยว ที่เยอรมันนะครับไกด์ก็บอกว่าวิตามินนี้ต้องซื้อนะเพราะที่ไทยขายแพงมากนะครับ150บาท แต่ที่เยอรมันแหล่งผลิตขายแค่1ยูโรนะครับก็ให้ความรู้background เพิ่มเติมว่าเหตุใดชาวเยอรมันจึงคิดค้นนวัตกรรมวิตามินเม็ดฟู่นี้ออกมานะครับก็เพราะว่าเยอรมันเป็นประเทศเมืองหนาวใช่ไหมครับมีฤดูร้อนสั้นๆแค่3เดือน4เดือนนะครับจึงไม่สามารถปลูกผักผลไม้ได้มากนักนะครับถ้าไม่ทานผักไม่ทานผลไม้มันก็จะขาดวิตามินนะครับเขาก็เลยเร่งปลูกในช่วงฤดูร้อนและก็สกัดมาเป็นวิตามินเม็ดฟู่แบบนี้เพื่อที่จะทานได้ตลอดทั้งปีเห็นไหมครับว่าชาวเยอรมันเนี่ยไม่ได้มี ผลไม้ผักทานตลอดทั้งปีแต่ว่าเขาก็ยังมีร่างกายแข็งแรงนะครับมีนักกีฬามีชื่อเสียงแล้วก็มีความรู้ความคิดสร้างสรรค์ที่จะมาคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆให้กับโลกนี้อยู่เสมอนะครับ วันนี้แอดมินก็จัด B12 อีกเช่นเคยนะครับมันมี B12 นะครับมีตัวธาตุเหล็กแล้วก็ตัววิตามินซีนะครับแล้วแต่ว่าแต่ละวันอยากบำรุงอะไรนะครับวิตามินซีก็คือผิวพรรณนะครับเหล็กก็คือช่วยเรื่องเลือดนะครับป้องกันโรคโลหิตจางแล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง B12 นี่สำคัญต่อสมองนะครับส่งเสริมการทำงานของ ระบบประสาทและสมองนะครับเพราะแอดมินก็ใช้ความจำเยอะนะครับในการท่องบทท่องสคริปต์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสมองจึงสำคัญนะครับ เติมวิตามินไปแล้วก็ต้องเติมผิวด้วยนะครับเนื่องจากว่าแอดมินก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วครับริ้วรอยต่างๆก็เริ่มจะมาแล้วครับถ้าไม่อยากให้ริ้วรอยเพิ่มมากขึ้น หรือว่าไม่อยากให้ร่องลึกหนักไปกว่าเดิมก็ต้องมีตัวช่วยอย่าง L'Oreal Paris Revitalift ซึ่งมีส่วนผสมของ Pro Retinol นะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นเวลากลางวันนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จจะไป cafe hopping จะต้องออกแดดด้วยนะครับและตัวนี้มีส่วนผสมของ SPF 35 PA บวกๆครับ เราก็จะมาทากันให้ดูสดๆไปเลยนะครับ จำหน่ายเฉพาะที่ใช้จริงเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆคลิกเข้าไปใน Akira Store แล้วนะครับ ไม่ถูกใจ product ที่แอดมินนำมาเสนอ ก็สามารถช็อปอะไรก็ได้เลยนะครับตั้งแต่ที่เปิดขวดกะละมังที่แขวนกะละมัง <laughs> ก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์นะครับคอมมิชชั่นให้แอดมินบาท2บาทนะครับ L'Oreal Paris Revitalift มีส่วนผสมของโปรเรตินอลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสกินแคร์ ต่อต้านริ้วรอยที่ราคาเข้าถึงได้นะครับ ช่วงนี้จัดโปรอยู่ที่344บาทเท่านั้นนะครับ ซึมซับเร็วไม่เหนียวเหนอะนะครับ แอดมินก็ใช้ต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับก็จะเห็นผลลัพธ์ แบบที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ จากนั้นก็ยังมีเซนทรัมนะครับวิตามิน แร่ธาตุรวมจาก From A to Zinc นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัว base ที่แอดมินทานเป็นประจำนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวรวมร่างกายของเราไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็กตัว C หรือ B12 ต้องการทุกวิตามินนะครับจึงทานตัวนี้เป็น base หลักหรือว่าเป็นพื้นฐานนะครับแล้วก็วันไหนอยากเติมตัวไหนก็ค่อยเติมเอานะครับ นี่แหละครับแต่ละวันแอดมินก็ เรื่องสกินแคร์ก็มีอยู่แค่นี้นะครับมีโฟม day cream night cream วิตามินพื้นฐาน A2 Zinc แล้วก็อยากเติมตัวไหนก็ใช้ Mivolis เข้าช่วยนะครับ ผลลัพธ์ที่เห็นทันทีเลยก็คือได้ความสดชื่นนะครับ ดื่มเข้าไปแล้วก็คือสดชื่นขึ้นมาทันทีครับ แต่ยิ่งไปกว่านั้นมันไปส่งเสริมการทำงานอวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับ ช่วยเรื่องสุขภาพนะครับ ร่างกายของเราสำคัญนะครับทำงานอย่างหนักให้กับเรา เราต้องตอบแทนร่างกายด้วยวิตามินคุณภาพสูงนะครับ ควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่และออกกำลังกาย เท่านี้ร่างกายเราก็จะแข็งแรงมีความสุขและทำงานให้กับเราไปตลอดชีวิตนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ